นี่นี่ไป ลงไปซะเกินลงไปซะเกินเอาลงไปซะเกิน
พะโต เยนะภะคะวะตาธัมโม
ซื้อเอาอะไร ดัง
สุปฏิปันโน
ไป
ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังไปหายาผมไป โอ้เหียบ่ล่ะ เอายางยาง ยางไปหายาผม สยามะ
แม่มาเสียดออกแน่น่ะ
อาตุโนปันเต ภะคะวาสุจิลปริเนพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกขตาปนากาลบุเตปฏิคันนาตุ หิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แม่ที่ไปจ้ะ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
แม่ที่มันท่านยังอ่ะ
ตาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เอาถือก่อนคนหนึ่งเนาะเล็กน้อย
โนตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส
โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ นังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสัพพมกัง อาสมณพามานิงปะทัง เทวมโนสังสายังอภิญญาสัจจิกัตตวาภเวเทสิ
เส สิอาทิ
ทิกัลยาณัง
มาเชกัลยาณังปริโย
สาธกัลยาณัง อาคัมพยัญชนะเกวะปะริปุนังปริสุทัง นิยังปกาเสติ นะมหังภวันตังอภิปูสยามิ ตามหังภวันตังศิลสานามามิ
ธรรมยังธัมมาวินุติงกโรมาเส
โย โส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ ตามหัง อภิปูสยามิตามหังธัมมังศิลสานามามิ
ธรรมยังสังฆาวินุติงกโรมาเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาทิตังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสปุคาลัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย ชาลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสัง อภิปูสยามิ อามังสังฆังศิลสานามามิ
ธรรมยังอารัตนตยปนาคาทายโยเทวะสังเวคาวริกิตนาปดัญจ พนามัสเส พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโม โย จันตสุทธภรยานโลจโน โลกัสสะปะทุปกิเลสฆาตโก วันทามิพุทธังอะหังมาทะเรนะตัง ธัมโมปันติโกวิยตัสสะสันตุโน
ตัส สันตุโต
โย
โย
มัคคปาจามะตะเมนะพิน
ทินะโก
โล
โลกุตโลโยจะตะ
กุต โรโยจะตระตะทิปโน
ทิปโน
วันทามิธัมมังอะหัมมาทะเรนะตัง
วันทามิธรรมังอาหามาระเรนะตัง
สังโฆสุเขตาพยาติเขตาสัน
สังโฆสุเกตาภยาภิเกตสันทิโต
โย
โยทัสสันโตสุปตานุโบทโก
ทิตาสันโต สุขตานุโม ทโก โล
โย
ระปะหิโนอริโย
หิโน โยสุเมธาโส
สุเม วันทามิสังฆังอะหัมมาทะเรนะตัง
ทิสังฆังอาหามาระเรนะตัง
อิเจวะเมกันตาภิกขุสน
ยินเจวัต เนยตัง
ยตัง วัตถุตยังวันทายตามิสังฆตัง
วัตถุตยังวันทายตาปิสังขตัง
บุญญังมายายังมะมะสัพพุปัทวา
ปุญญังมายายังมามาสาพุปัสสวา
มาหนตุเมตัสสะปะภาวะสิทธิยา
มาหนตุเวตัสสะปะ สิทธิยา
อิทา
นิทาตถาคโตโลเก
ตถาคโตโลเกอุปโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อุปโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ธัมโมจะเยสิโตนิยานิโก
สิโตนิยานิโกสัสสามิโกปรินิพานิโก
อุปสามิโก ป รินิพพานิโก
โกทกามิ
ทาคามิสุขตะปะเวทิโต
เอสิโต
มายันตังธัมมังสุตวาเอวังสนามา
ยันตังธัมมังสุตวาเอวังจนามา ทัต
ชาติปิทุกขาสราปิทุกขามรณังปิทุกขัง
ติทุกขาสราปิทุกขามรณะปิทุกขัง
โส
โสเกปริเทวะทุกขาปะ
ก ปะริเทวาทุกขาโทมนัสสุป
ปายาสาปิทุกขา
ยาสาปิทุกขัง อภิเยหิสัมป
สัมปโยโกทุโกปิเยหิวิปโยโกทุโก
โยโก ทุกโข ปิเยหิวิปโยโกทุกโขยัมปิสังนลภติตังปิทุกขัง
นปฏิตังปิทุกขัง
สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง
นิกิเตนะปัญจุปารานะขันธาทุขัง
เสยาทินัง
เสยาทิรัง
รูปุปาทานขันโธ
รูปุปาทานะขันโท
เว
เวทนุปาทานะขันโท
ทนุปาทานขันโธ
สัญญูปาทานะขันโท
สัญญูปาทานขันโธ
สัญญูปุปาทานะขันโท
สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณุปาทานขันโธ
วิญญาณูปาทานะขันโท เน
เยสังปริยายะ ชาลมโนโสภะคะวา
ทาลัมมโนโสภะคะวา
เอวังพะหุลังสาวเนวิเนติ เอวังภะคะจะปะทัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พะหุลาปวัตตาติ รูปังอนิจจัง
อนิจจัง
เวทนา
เวทนาอนิจจัง
อนิจจัง สัญญาอนิจจัง
สัญญาอนิจจัง
สังขาราอนิจจั
สังขาราอนิจจั
ง
ง
วิญญาณังอนิจจัง
วิญญาณังอนิจจัง
รูปังอนัตตา
รูปังอนันตา
เวทนาอนัตตา
เวทนาอนันตา
สัญญาอนัตตา
สัญญาอนันตา
สังขาราอนัตตา
สังขาราอนันตา
วิญญาณังอนัตตา
วิญญาณังอนันตา
สัพเพสังขาราอนิจจา
สันติสังขาราอนิจจา
สัพเพธัมมาอนัตตา
อาเพ ธัมมาอนัตตาติ
ติ อามยัง
มายัง
โอตินามหาชาติยาสรามรณีนะ
โอตินามหาเท นามเนนา
โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปยาเส
โอมานาเส หิปยาเส หิ
หิ ทุกโขตินาทุกขาปเรตา
โสตินาทุขาปาเลตา
อเป
ตุสังนังอิมาสาเกวาลาสาทุขังขันธาสา
วนามิมัสสะเกวาลัสสะทุกขังคันนัสสะอันตกิริยาปัญญาเกห
กิริยาหิเสยจา ตุ
ติ เอระปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคตา
ปานิเนพุตังปิตังสวันตังสารนังคตา
ธัมมัญจาสังฆัญจาตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาภลังมนาสิกโรมา
ธัมมัญจาสังฆัญจา โต สาสนังยถาสติยถาปลัง ทิกโรมา
อนุปฏิปชา
ปฏิป ชามา
มา สาส
อาสาโนปฏิปต
นุปฏิปติอิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันนัสสะอันตกิริยายาสังวัตตาตุ
ิมาสาเกวาลาสาทุขังขันธาสา กิริยายัสสังวัต ตุ
อาหังสุขิโตโหมิ นิทุโกโหมิอเวโร
เวโรโห
โห
มิ
มิอัพยาปโช
อภิยาป โจ
โห
โห
มิ
มิ
อานิโก
อภิโกโห
โห
มิ
มิสุขีอัตตนังปริหารามิ
สุขีอัตนังวริหารามิ
สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ
อเพสตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสตาทัพยาโหนตุ
สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ
สัพเพสตาอัพยาปัจจาโหนตุ
สัพเพสัตตา อภยาปชาโหนตุ
สัพเพสตาอภิคาโหนตุ
สัพเพสัตตา อนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุ
สัพเพสตา อัตนังปริหารันตุ
สัพเพสัตตาสวาดุขา
สัพเพส ตา ปมนจันตุ
ปมุญจันตุ สัพเพสัตตาอัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ
สัพเพสตาจัต สัมปติโตมิคัจฉันตุ
สัพเพสัตตากัมมะสกากัมมะทายา
สัพเพสตากัมมสกากัมมทายตา
กัมมะโยนิกัมมะพันธุ
โยนิกัมมวันทุกัมมปฏิสารนั
ปฏิสรณัง
ง
ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา
ยังกัมมังการิสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา
ตัสสะทายานาภวิสันติสัพเพสัตตาสตาโหนตุ
ตัสสะทายดาภวิสันติ อาตุตาหุนตุ
อเวราสุขชีวิโน
เวลาสุขาชีวิโน
ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุข
ทุกเมื่อเถิด อาตังปุญญังพลังมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต
ขอสัตว์ทั้ง
สิ้นนั้น
จงเป็นผู้มี
ส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนั่นเอง
อุกาสวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพ
อาเนสุปฏิทิตังสา
ริริก
ธาตุมหังโพธิพุทธรูปังสักการัง อาคากายสาวาจสา เทววันนา
เต
ตถาคเต
อาส
าเนสาเนสาเนจาปิสัพพดัง
วันทามิพันเตสัพ
พังอปาลาตังธรรมะเมปันเตมายากตัง ยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตัง ยังไมหังตาพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
กายเนวาจาโนเจตสวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี โพเทกุกมังปะกตังมายายัง อำนาจที่เตียนใด
ที่
ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า
พุทโธปฏิคันหตุอา
จยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น อาลันตะเลสังวริตุมวะพุทเท
เพื่อ
การสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป เยนวาจายาวเจตัสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกมังปะกตังมายายัง อำนาจที่เตียนใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันนาตุอาจายันตัง
ขอพระธรรมจง
งดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น อาลันตะเลสังวริตุมวะธัมเม
เพื่อการสำรวมระวัง
ในพระธรรมในการต่อไป กายเยนะวาจายาวเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
สัง
เกกุกัมมังปะกตังมายายัง อำนาจที่เตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันนาตัวสายันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น อารันตะเรสังวาริตุงวาสังเก
เพื่อการสำรวม
ระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับเป็นเพื่อนญาติธรรม มื้อนี้ก็ ถึงสิบห้าค่ำครับได้สวดมนต์ทำวัดอยู่วัดโพธารามบ้านสร้างแป้นเฮาก็ได้จบลงละ สาธุอนุโมทนานำกันเด้อพี่น้องได้บุญนำกันครับผมผู้บ่ได้มา ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทาย คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่เสน ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ